มือเรียกวิญญาณที่สื่อสารได้ระหว่างสองโลก กับปริศนานัยยะต่างๆ ที่ถูกซ่อนไว้ เสียง สี และมือ ความโศกเศร้าที่สื่อผ่านภาพยนตร์สยองขวัญ พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ Talk to Me ความลับสยอง จับมือ ผีครับผม เสียง สีและมือ ความโศกเศร้าและความเปราะบาง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญกันครับ ที่ภายนอกนั้นอาจจะดูเหมือนเป็นหนังผีวัยรุ่นธรรมดาครับ แต่ภายในกลับซ่อนชั้นเชิงทางภาพยนตร์ไว้อย่างแนบเนียนครับ และทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือ Talk to Me ครับผม ผลงานเปิดตัวของสองพี่น้องแดนนี่และไมเคิลเฟลิโปครับ ที่เคยมีชื่อเสียงมาจากช่อง YouTube ลักก้าลักก้ามาก่อน ใครจะคาดคิดละว่าเหล่ายูทูบเบอร์จะสามารถพัฒนาผลงานที่อัดแน่นด้วยเทคนิคภาพ เสียง และสีที่แฝงไปด้วยนัยยะลึกซึ้งได้ขนาดนี้ครับ เราจะไม่เพียงพูดถึงเนื้อเรื่องและความน่ากลัวแบบผิวเผินครับ แต่จะชวนทุกคนมาสำรวจว่า Talk to Me นั้นกำลังจะสื่อสารอะไรผ่านทางภาษาของภาพยนตร์ครับ และเหตุใดหนังเรื่องนี้จึงควรได้รับกล่าวถึงในแวดวงวิเคราะห์ภาพยนตร์อย่างจริงจังครับ หนังที่ยืนกึ่งกลางระหว่าง 2 โลกของภาพยนตร์ครับ Talk to Me เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ง่ายนะครับที่จะจัดอยู่ในหมวดใดหมวดหนึ่งครับ มันก็ไม่ได้มืดมนหรือลึกซึ้งขนาดนั้นครับ หรือจะไปจัดอยู่ในหมวดหนังอาร์ตมากขนาดนั้นก็ไม่ใช่ครับ ตัวหนังมันสนุกแบบสำเร็จรูปครับ Horror Junk Food ครับที่ไว้ดูเอามันไปวันๆครับ และนั่นคือจุดที่ทำให้มันน่าสนใจอย่างยิ่งครับ เพราะหนังเรื่องนี้ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสองโลกครับของศิลปะและความบันเทิงครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ภาพยนตร์จำนวนมากพยายามไป แต่ก็ยังไปไม่ถึงครับ Talk to Me นั้นมีโครงสร้างการเล่าเรื่องแบบที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ครับ พร้อมๆกับการสอดแทรกเทคนิคภาพยนตร์อย่างลึกซึ้ง ให้คนรักหนังได้สนุกกับการวิเคราะห์ตีความครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูเพื่อความบันเทิง หรือคนที่จะตีความและวิเคราะห์เนี่ยก็สนุกได้ทั้งคู่เลยครับ เรียกได้ว่าจะสายดูเอาความบันเทิง หรือสายวิเคราะห์ทิ้งนัยยะต่างๆ ไม่ว่าใครก็จะได้รับความบันเทิงไปพร้อมกันได้ครับ ไม่ใช่หนังทุกเรื่องที่จะสามารถรักษาสมดุลนี้ไว้ตลอดรอดฝั่งครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Talk to Me โดดเด่นออกมาจากหนังผีร่วมสมัยอื่นๆครับปฐมบทแห่งความเศร้า การตายของแม่และบาดแผลที่ไม่เคยสมาน หัวใจของหนังเรื่องนี้คือมีอาครับ วัยรุ่นสาวที่ยังไม่สามารถทำใจเกี่ยวกับการตายของแม่ได้ แม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมานานแล้ว แต่ภายในใจของมีอา ก็ยังคงเต็มไปด้วยคำถาม ความโกรธ และความรู้สึกผิดที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ครับ เธอเชื่อว่าการตายของแม่นั้นเป็นอุบัติเหตุครับทว่าในใจลึกๆแล้วกลับรู้สึกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่กล้ายอมรับครับ เพราะว่าเธอไม่สามารถพูดหรือแม้แต่ยอมรับสิ่งนั้นได้ครับ ความเจ็บปวดจึงถูกฝังรากลึกครับ อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเธอ และมันได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้เธอเลือกที่จะใช้ มือครับที่สามารถเรียกวิญญาณได้ ไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นตามภาษาวัยรุ่นครับ แต่เพราะความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับบางสิ่งบางอย่างครับ ที่เธอรู้สึกว่าสูญเสียไปอย่างไม่มีวันได้คืนครับ เสียงครับสะพานเชื่อมระหว่างจิตใจและวิญญาณครับหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่โดดเด่นที่สุดของ Talk to Me ครับคือการออกแบบเสียงครับหรือว่า Sound Design ครับที่ไม่ได้ถูกใช้เพื่อสร้างความตกใจเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ถูกออกแบบมาอย่างปราณีตเพื่อสื่อสารอารมณ์ ความคิด และความทรงจำของตัวละครครับ โดยเฉพาะเสียง scratch ครับ หรือว่าเป็นเสียงข่วนครับที่มักปรากฏขึ้นเมื่อวิญญาณแม่ของมีอาเข้ามาใกล้ครับ เสียงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเอฟเฟกต์หลอนๆนะครับ แต่เป็นเสียงที่มีนัยยะเชื่อมโยงกับความทรงจำครับ อันเลือนลางของมีอาเกี่ยวกับคืนสุดท้ายของแม่ครับ คืนที่เธอเชื่อว่าแม่อาจกำลังเคาะหรือข่วนประตูห้องน้ำร้องเรียกให้เธอช่วยครับ แต่เธอกลับไม่สามารถตอบสนองได้ เสียงนี้จึงกลายเป็นเสียงแห่งความรู้สึกผิดครับ และกลายเป็นความเจ็บปวดที่ฝังแน่นอยู่ภายในตัวเธออย่างไม่รู้จบครับ เทคนิคเสียงและการรับรู้ภายในครับ เมื่อความจริงถูกกลบด้วยเสียงสะท้อนทุกครั้งที่มีอาถูกวิญญาณเข้าสิงครับ เสียงในฉากจะเปลี่ยนไปอย่างแนบเนียนครับ เสียงสภาพแวดล้อมโดยรอบครับจะถูกดัดให้มันดูเบลอๆมีเอฟเฟกต์ก้องๆและหน่วงเล็กน้อยครับ ในขณะที่เสียงของมีอายังคงชัดเจน และใกล้หูคุณผู้ชมทุกท่านอย่างผิดธรรมชาติครับราวกับว่าเธอถูกดึงเข้าไปสู่โลกอีกใบหนึ่งที่มีเพียงแค่เธอคนเดียวครับ เป็นโลกที่ตัดขาดจากความเป็นจริง และอารมณ์ความรู้สึกของคนรอบข้างครับ เสียงในลักษณะนี้จะกลับมาอีกในทุกครั้งที่เธอรู้สึกไม่มั่นคงทางสภาวะจิตใจครับ หรือกำลังโหยหาการถูกครอบงำเหมือนคนติดยาครับ เสียงนั้นไม่เพียงบ่งบอกถึงสภาพจิตใจของมีอาเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงธรรมชาติของพิธีกรรมที่เป็นทั้งการปลดปล่อย และการกักขังในเวลาเดียวกันครับ และในส่วนถัดมาครับ ภาษาภาพผ่านมือ ความสัมพันธ์ที่สะท้อนผ่านการสัมผัสครับ มือเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมในหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือที่เรียกวิญญาณเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งครับ ระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่เหนือธรรมชาติครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์ซึ่งกันและกันครับ ในหลาย ๆ ฉากเนี่ยหนังจะใช้ภาพของมือเพื่อสื่อสารความสัมพันธ์อย่างแยบคายครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากจับมือ ฉากหลบเลี่ยงการสัมผัส หรือแม้แต่การใช้มือข่วนประตูของตัวเองครับ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเชื่อมโยง การปฏิเสธ การปกป้องตัวเองครับ มันเป็นการใช้ภาษาผ่านรูปลักษณ์ของตัวละครอย่างเป็นรูปธรรม โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคำพูดเลยครับและในส่วนถัดมาครับที่หนังเรื่องนี้ชอบใช้นั่นก็คือสีเหลืองครับ สัญลักษณ์ของความแตกต่าง ความหลงไหล และความโดดเดี่ยวครับ หากสังเกตให้ดีๆครับ จะพบว่ามีอามักปรากฏตัวพร้อมกับสีเหลืองในแทบทุกฉากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารถหรือของใช้ต่างๆครับ ซึ่งหากมองผ่านสายตาของทฤษฎีของภาพยนตร์แล้ว สีเหลืองในหนังเรื่องนี้ไม่ได้แทนความสุขที่สดใสครับ แต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแปลกแยกออกจากสภาพแวดล้อมของสังคมครับ และความต้องการที่จะเชื่อมโยงที่ไม่เคยได้มาอย่างแท้จริงครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองที่เธอสวมใส่ หรือจะเป็นสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเธอครับ มักจะตัดกับฉากหลังที่มีโทนสีฟ้า หรือสีม่วงที่เป็นโทนเย็นครับเสมือนการตอกย้ำว่าเธอไม่สามารถหลอมรวมเข้ากับโลกของคนอื่นได้เลยครับขอยกตัวอย่างฉากเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่น เธอมีเสื้อสีเหลืองอยู่ในรถสีฟ้า หรือจะเป็นฉากที่โรงพยาบาล ในห้องน้ำแม้แต่งานปาร์ตี้กับเพื่อนก็ตามครับ ลักษณะนี้ก็จะแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงภาวะของความเป็นคนอื่นครับที่เผชิญหน้าอยู่ตลอดเวลา ทฤษฎีสี 60 30 10 เนี่ย กับการสร้างโลกทางอารมณ์เนี่ย คือการวางองค์ประกอบสีครับ เพื่อสร้างความสมดุลและแรงดึงดูดสายตาครับ โดย 60 เนี่ย จะเป็นสีหลักของฉากครับ และ 30% ก็จะเป็นสีรองที่ช่วยเสริม และ 10% จะเป็นสีเน้นเพื่อสร้างจุดโฟกัสครับ Talk to Me ใช้ทฤษฎีนี้อย่างชาญฉลาดครับ โดยไม่ต้องเป๊ะในเชิงเทคนิคมากนะครับ สีหลักของหนังก็คือโทนฟ้ากับม่วงครับ สีรองก็คือสีเทากับสีดำครับผม และสีที่เน้นเลยก็คือสีเหลืองครับ ซึ่งมักจะปรากฏขึ้นเมื่อมีตัวมีอาอยู่ในฉากนั้นๆครับ เพื่อบ่งบอกผู้ชมว่าเธอนั้นคือจุดโฟกัส และเธอนั้นคือคนที่แตกต่างครับ ในเชิงอารมณ์มันคือการเน้นถึงความโดดเดี่ยว ความแปลกแยก และความโหยหาที่ฝังลึกอยู่ในตัวเธอครับ และในส่วนถัดมาครับ จุดนี้แอบจะมองยากนิดหน่อยครับ นั่นคือสายน้ำครับ หรือว่าเสียงน้ำ วิญญาณที่มีอาเชิญมาเข้าร่างของเธอเนี่ยไม่ใช่แม่ของเธอหากแต่ว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากการจมน้ำครับ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากการใช้เสียงที่เกี่ยวข้องกับน้ำทุกครั้งที่มีวิญญาณตัวนี้ปรากฏขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำไหล หรือเสียงฟองอากาศ หรือแม้แต่เสียงฝนตกหนักหลังจากพิธีกรรมที่วัยรุ่นนั้นลองดีกันครับ น้ำจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความตายที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังครับ มันได้กลายเป็นสิ่งที่เข้ามากลืนกินสติอย่างช้าๆครับ รวมถึงความมั่นคง และสุดท้ายก็คือจิตวิญญาณของมีอาที่ถูกกลืนกินโดยไม่รู้ตัวครับ และสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเลยในเรื่องราวนี้ก็คือความเศร้าคือปีศาจที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงครับ ภาพยนตร์ Talk to Me อาจจะเริ่มต้นด้วยหนังผีแบบทั่วไป แต่เมื่อดูให้ลึกลงไป เราจะพบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของผีครับ หรือเรื่องของความน่ากลัวสยองขวัญ แต่สิ่งที่หนังพยายามจะสื่อก็คือ ความเจ็บปวดครับที่ซ่อนอยู่ในใจของคนเรา ความเศร้า การสูญเสีย และความรู้สึกผิดล้วนแต่ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างแนบเนียนครับผ่านองค์ประกอบต่างๆของหนังครับ เสียง สี และภาพที่ชวนสะเทือนอารมณ์ หนังไม่ได้พาเราหนีไปจากความเศร้าครับ แต่กลับพาเราไปเผชิญหน้ากับมันอย่างซื่อตรงครับ ชวนให้เรามองเข้าไปในจิตใจของตัวละคร และบางครั้งก็อาจจะสะท้อนใจเรากลับมาด้วยเหมือนกันครับ เหมือนกับมือในเรื่องครับที่เปิดทางให้วิญญาณเข้ามา หนังเรื่องนี้ก็เหมือนมือเหมือนกันครับ ที่ยื่นมาจับมือผู้ชมแล้วกระซิบว่า คุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ช่องเล็กๆ ของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุย สามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Talk to Me กันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้ Comment ได้เลยนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครเข้ามา support ช่องเล็กๆ นี้ด้วยนะครับกราบที่หน้าตักทุกคนครับ ใครที่สนใจอยากดูคอนเทนต์สนุกๆ ได้ก่อนใคร ก็สามารถกดปุ่มสมัครและมาร่วมเป็นชาวโกสตี้กับเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีหนังเรื่องไหนอยากให้ผมเล่าหรือว่าวิเคราะห์กันอีก สามารถพูดคุยได้ที่ใต้ Comment ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ